Yes, we were born to make history.
Like an echo in the forest, 하루가 돌아오겠지.
สวัสดีครับ อยู่ผมอาร์ตซูเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมก็กำลังจะไปขับรถเล่นกับพวกพี่ๆกันนะครับ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆ อันนี้เปิดช่องเพราะว่า อาจะมานะครับ อาร์ เอส อาร์ เอส ไอโด่งปะวะ ไอโด่ง นี่มาแล้วนะครับ โคตรลั่นอ่ะ เอาแล้วทำไมไม่จอดนะ โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ อุ๊ยร้อน
Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Smoke it up.
Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burge. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
One, two, three.
Run him down till he out of town. And I got it on me, nigga, don't you fuck around. Moving with a stick, it's in the whip, not the shift, but I switch it to the beam when I'm standing on your ground. You should know to never come around my town. You're not welcome in the hood, cause you a clown. I got shooters ready just to lay you down. And they not afraid to waste a couple rounds.
A few moments later.
อันนี้อันนี้เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่เห็นว่ะ เอ้ย เอ้ยถ่ายอยู่วะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายปะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็มาเจอพวกพี่ๆเขากลางทางนะครับ มาร่วมกัน อะไรนะ เฮ้ยหมดแล้วพี่อะ โด่งจริงๆนะโด่งจับทีไรนี่คือกูต้องเสียตังค์อะเอาง่ายรถกูอะ
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องเสียตังค์อยู่แล้ว อัดไว้นะคลิปนี้อัดไว้นะ
<laughs> หันไว้เมียดู ระวังหมวกหล่นกันนะ โหลมเออลมแรงจัดไม่รู้ได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เขาเรียกหาด ถ้ำธงใช่ปะ พี่โอ๊ตก็มาจากระนอง
ครับ
ติดโควิดไหมพี่นะ ถ่ายมุมกว้างก่อน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ดีจัด ลมแรงจัด หันหันไปปุ๊บเจอพี่ไม้จี้ตูดตกใจเลยเลย มาจากไหนวะ เป็นไร
เจ็บขี้อ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เจ็บขี้
ตลอดเรานี่มีปัญหาไหนดู
ดูนี่ขนลุก
เจ็บขี้ใช่ไหม
เออ
เด็กชายมาวิน ไหนเมื่อไหร่จะทำช่อง YouTube สักทีครับ
สักพักใหญ่ๆ
เอ้ยทำเลย เราต้องไปด้วยกัน
เฮ้ยเออไปดูบ่อทองหลางดิเดี๋ยวอากาศดีๆผมไปตกปลาดิ หนาวครับหนาว
ทำธงหนาวแล้ว อันนี้คน อืม ก็เดี๋ยวไปถึงก็เข้ามาแพเลย
ไม่ไหวแล้วไปไป
ไปทำไมอ่ะทำไมทำไมไม่ไหวอ่ะ
เจ็บขี้
เอาเราเจ็บขี้เหรอ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่ วัด บ่อทองหลางนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ บ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
พี่แบตหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ นี่ไม่หมดเลย
แต่พี่อัดมาตลอดทางเลยนะ
อ๋ออ๋อแต่นี่ปิดปิดบ้าง เป็นไงบ้างครับ กลับถูกไหมพี่ ถูก หลายซอยเหลือเกิน อันนี้น้องแมนนะครับน้องแมนก็จะทำช่องยูทูบเบอร์อยู่สักช่องนึง
ยังพี่ยัง
ไม่ใช่
ตรงไหนดื้อ
เฮ้ยตรงนี้มันน่าจะมีแบบให้เล่นอะไรอย่าง นะวิวสวยนะ ตรงนู้นจะเป็นสะพานปลา
นี่ข้างในในนี่สวย
ใช่ใช่ ไปดูไหมล่ะ ไปไปเดินดูไป ใครอยู่ที่รถอ่ะ ไปเดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างในในกัน ไม่รู้กล้องจะสั่นหรือเปล่า น้องแมนไป
ลมสวยมากเลย
ตอนนี้ เราก็ ซื้ออะไรมานั่งกินที่รถดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่อยากที่จะเข้าไปข้างในนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับดูแลตัวเองไว้ดีที่สุด โอเคเดี๋ยวกินอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวออกไป ที่ที่มันไม่ค่อยมีคนดีกว่านะอืมอันตรายป่ะ ประมาณนั้นนะครับโอเคหรือว่าจบคลิปไปเลยวะ
เดี๋ยวก็จบก็ได้ครับมีแวะกินกาแฟได้ครับ